สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เอมนตราและไพ่ Infinity Tarot นะคะ ในคลิปนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วเนาะในเดือนธันวาคมค่ะสำหรับชาวมิถุนนะคะเรามาดูกันนะคะว่าในเดือนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง สถานการณ์โดยทั่วไปของชาวราศีมิถุนนะคะ ในช่วงของเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนแห่งพบปะพบเจออะไรดีๆนะคะ เพราะในไพ่บอกว่าชาวมิถุนเนี่ยก็จะเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ รวมไปถึงนะคะ ช่วงเวลาแห่งเจออะไรที่เป็นโอกาสดีๆนะคะ ที่จะเข้ามา ซึ่งอาจจะเจอคนที่มีอำนาจ คนที่มีเงิน คนที่มาเอ็นดูเรานะคะ ที่จะมาช่วยเหลือเราได้ ที่อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งเพศหญิงเพศชายนะคะ และประการสำคัญค่ะ คือชาวราศีมิถุนนี่ต้องขยันในการที่จะ present ตัวเองนะคะ ก็จะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยรักและเมตตา แล้วก็ให้งานหรือให้โอกาสดีๆกับเราค่อนข้างมากค่ะ ดังนั้นในช่วงของเดือนนี้นะคะ งานหลักของชาวมิถุนคือการที่จะต้องโชว์ตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในช่องทางใดก็ตาม ให้คนอื่นได้เห็นนะคะ ก็จะได้อะไรดีๆกลับมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูกันในเรื่องของการเงินของชาวมิถุนนะคะ อะไรก็ตามที่เคยมีปัญหาต่างๆนานานี่ก็จะเริ่มแบบดีขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ชาวมิถุนเนี่ยจะต้องมีการระมัดระวังในเรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญา การตกปากรับคำนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะเกิดปัญหาตามมาทีหลังได้ แต่ถ้าใครทำรัดกุมหรืออะไรต่างๆนานามาก่อนนะคะ อาจจะเช่นในช่วงของเดือนนี้อาจจะได้ ผลตอบแทนอะไรกลับมาจากที่เคยเซ็นมาไว้ล่วงหน้า หรืออะไรที่เคยทำมาไว้ล่วงหน้านะคะ ก็จะได้ผลในช่วงของเดือนนี้ค่ะ รวมไปถึง ในช่วงของเดือนนี้นะคะ ยิ่งลงทุนลงแรงมากเท่าไหร่ ก็จะได้ผลตอบแทนกลับมามากเท่านั้น ดังนั้นในช่วงของเดือนนี้นะคะ ชาวมิถุนคงจะต้องสู้ๆละค่ะ ลงมือให้เต็มที่นะคะ แล้วเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ออกมาให้ได้ค่ะ เท่าที่ดูนะคะ บางท่านจะมีการ เขาเรียกว่าติดหนี้ติดสินนะคะ หรือว่าการได้ทรัพย์เพิ่มอะค่ะ แต่ว่าจะต้องมีการเซ็นเอกสารสัญญาในการรับสภาพหนี้ ก็ลองดูตรงนี้ด้วยนะคะ บางท่านก็จะมีเรื่องของการได้ทรัพย์ได้มรดก บางท่านถ้ามีคดีความนี่มีโอกาสชนะในช่วงของเดือนนี้ค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูกันในเรื่องของการงานของชาวราศีมิถุนที่ทำงานประจำนะคะ เดือนนี้ก็ต้องบอกว่าก็ยังเจอเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆยากๆนะคะ มีงานใหม่ๆยากๆเข้ามาให้ชาวมิถุนได้ทำ เพียงแต่ว่าอะไรก็ตามนะคะ ในช่วงของเดือนนี้คุณสามารถรับมือได้ แล้วก็เก็บเกี่ยวประโยชน์ประสบความสำเร็จได้นะคะ อาจจะต้องมีการเหน็ดเหนื่อยนิดนึงค่ะ แต่ว่าผลที่จะได้รับนะคะ ก็จะเป็นผลที่ดีนะคะ แล้วก็มีการเติบโตก้าวหน้าได้ บางท่านจะมีการเปลี่ยนงานในช่วงของ เดือนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็บางท่านก็จะมีการรับโครงการใหม่ๆ แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการรีองค์กร อะไรบางอย่างเกิดขึ้นในองค์กรของคุณค่ะ ในช่วงของเดือนนี้นะคะ ถัดมาเรามาดูกันในเรื่องของการงานของชาวราศีมิถุนที่เป็นเจ้าของกิจการค่ะ เดือนนี้ต้องบอกว่างานไฟไหม้เข้าค่ะ เพราะว่าจะเป็นงานที่ ด่วนเร่งนะคะ ทำให้ชาวมิถุนเนี่ยไม่มีเวลาเลยนะคะ รวมไปถึงจะมีงานเข้ามาแบบกระทันหันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็มันเป็นการบอกปากต่อปาก แล้วก็จะเป็นในลักษณะของคนที่เจ็บที่อื่นมาจบที่นี่นะคะ ดังนั้นชาวมิถุนก็จะรับเหมาเลยค่ะในช่วงของเดือนธันวาคมนะคะ เตรียมตัวรับมือค่ะ แล้วก็ใครที่ทำออนไลน์นะคะ ก็อาจจะต้องมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆปังๆออกมานะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่มากมายหลากหลายเข้ามาเป็นการโฆษณาปากต่อปากอย่างที่บอกไปนะคะ ก็จะมีอะไรเข้ามาด้วยนะคะ อาจจะมีการตกแต่งเปลี่ยนแปลง การทำโปรโมชั่นอะไรตรงนี้พวกมานะคะ ก็จะทำให้คุณได้รับประโยชน์ในช่วงของเดือนนี้ค่ะ แล้วก็ในเดือนนี้ ชาวราศีมิถุนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ อาจจะต้องมีการเพิ่มในเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์การสื่อสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์คอมพิวเตอร์นะคะ หรือว่าเครื่องมืออื่นๆนะคะ รองเท้ากระเป๋าปากกาต่างหากหลายๆอย่างเลยค่ะ ที่จะเข้ามาในช่วงของเดือนนี้ค่ะ แล้วก็ระวังเรื่องของโทรศัพท์พังนะคะ อาจจะหล่นแตกพังได้ อันนี้ต้องระมัดระวังตรงนี้นิดนึงค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูกันในเรื่องของ ความรักนะคะ ของชาวราศีมิถุนสำหรับคนที่มีความรักแล้วนะคะ ในช่วงของเดือนนี้ค่ะ ก็ในนี้บอกว่าก็ยังเป็นความรักที่ดีสดใสค่ะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีสมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านนะคะ ถ้าใครอยากได้ลูกในช่วงของเดือนนี้ก็เป็นโอกาสอันดีค่ะ แล้วก็ในช่วงของเดือนนี้อาจจะต้องมี เรียกว่าใครที่มีลูกอยู่แล้วอาจจะได้ทรัพย์มรดกมาให้กับลูกหลานด้วยเพิ่มนะคะ จากการเอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูกันในเรื่องความรักของคนโสดของชาวราศีมิถุนในช่วงของเดือนนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้เป็นในเรื่องของความรักที่สดใสนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการทะเลาะหรือว่าการแก้ไขปัญหากันมาก่อนซะด้วยซ้ำก่อนที่จะเข้ามาเป็นเรื่องของความสนิทชิดเชื้อนะคะ อาจจะต้องผ่านเรื่องราวต่างๆมรสุมต่างๆเข้ามานะคะ ถึงจะมีโอกาสที่จะเข้าใกล้กันได้และอาจจะต้องผ่านเรื่องของการคัดค้านการทะเลาะ การเหตุความเห็นไม่ลงรอยกันรวมไปถึงการห่างไกลนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติที่จะเข้ามาในช่วงของเดือนนี้ค่ะ ถัดมาเรามาดูกันในเรื่องสุขภาพของชาวราศีมิถุนนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงของเดือนนี้ ในเดือนนี้ก็ยังบอกว่าก็ยังร่างกายก็ยังทรงๆนะคะ อะไรที่เคยเป็นก็จะเป็นแบบนั้นละค่ะ แต่จะมีอาการหงุดหงิดง่ายนะคะ ปวดหัวปวดฟันนะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของการเข้าห้องน้ำบ่อยนะคะ หรือบางท่านปัสสาวะไม่สุดนะคะ และก็อาจจะหิวบ่อยด้วยนะคะ ในช่วงของเดือนนี้ขาดวิตามินค่ะ พยายามทานผลไม้เยอะๆนะคะ เรื่องของโรคลมค่ะ ที่จะทำให้คุณเวียนหัวปวดหัวได้นะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเดือนนี้ทางไพ่เขาแนะนำอะไรบ้าง ทางไพ่นะคะ เขาแนะนำว่าในช่วงของเดือนนี้ก็พูดถึงเรื่องของการตัดสินใจให้ดีค่ะ เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาดได้นะคะ ถ้าตัดสินใจผิดพลาดเนี่ยก็จะทำให้คุณเจ็บหนักได้ แต่ถ้าคุณตัดสินใจได้ถูกเนี่ยก็จะนำพาไปถึงเรื่องของ การสบายการได้อะไรดีๆนะคะ ดังนั้นทางนี้ก็จะแนะนำนะคะ ทางอาจารย์เอก็จะแนะนำว่าให้คุณจงเลือกในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น นะคะ อะไรที่เหมือนได้ง่ายได้ไว แต่มันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่และทำให้คุณเจ็บหนักได้ในข้างหลังนะคะ ดังนั้นเนี่ยให้เลือกในสิ่งที่ถูกต้องไว้ก่อน ก็จะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะยากกว่าหรืออาจจะใช้เวลานานกว่า แต่รับรองไม่เจ็บตัวแน่นอนค่ะ ค่ะ ก็จบในเรื่องของการทำนายนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนในช่วงของเดือนธันวาคมนะคะ ปิดท้ายปี 2564 ค่ะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ได้ค่ะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ถ้าสนใจดูดวงนะคะ สามารถ ติดต่อสอบถามได้ที่ไลน์ที่ด้านล่างนี้นะคะ ในคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ